สวัสดีครับผม เอ แปดเจ็ด ครับขายรถไปน้ำเล่นดนตรีไปพร้อมเมื่อนี้มีรถสร้างงานสร้างอาชีพมานำเสนอครับอ่าเป็นอย่างรอชมนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องของเฮาโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับเพจร้าน แปดเจ็ด บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์อยู่บ้านดงกลางตำบลบ้านต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับผมเบอร์โทรติดต่อและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หก สอง ครับเพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรได้เลยครับอ่ามาเบิ่งกันครับมื้อนี้ นิสสันครับคันนี้ Nissan Frontier King Cab ปี สองพัน หรือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับผมเครื่อง ที ดี ยี่สิบเจ็ด เครื่องยนต์ดีเซล สองพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับตัวนี้เป็นตัวอ่าสุดยอดแห่งความทนแห่งความอึดแห่งความแห้งนะครับเนาะอ้าวมาเบิ่งกันครับ โดยรวมรถสีสันเก็บรายละเอียดมาแล้วสีสวยๆแบบนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม สีสวยๆเหลี่ยมๆเอาไปบ่ต้องเฮ็ดหยังครับบ่ต้องเอาไปซ่อมบ่ต้องเอาไปเก็บรายละเอียดอีกเพราะว่าผมเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วอ่ากันชนหน้าชุบโครเมียมสวยๆ อ่า กันชนหน้าชุบโครเมียมสวยๆข้างล่างก็ใต้ล่างก็เป็นสีตัวรถสีบอล ล้อแม็กเดิมๆครับล้อแม็กเดิมๆตัวนี้ อ่ายางเต็มๆเลยครับยางเต็มๆเลยยางสูงๆขอบสิบห้านิ้วแบบนี้ เอาไปใส่กันยาวๆครับ เอาไปบ่ต้องไปเฮ็ดหยังครับรถของผมนี่คือเอาไปใส่ได้รถ อืม กระจกมองข้างโครเมียมสวยๆ เอาไปสร้างงานสร้างอาชีพ ไปไปค้าไปขาย เขาให้เขาสวนเนี่ยสติกเกอร์คิงแคปสวยๆแบบนี้สีสันโดยรวมสวยๆครับ สีสันโดยรวมสวยๆด้านหลังก็สวยๆ ด้านหลังสวยๆนะครับตัวนี้เป็นตัว ที เอ็กซ์ ครับ ที เอ็กซ์ Frontier ที เอ็กซ์ เป็นตัวอ่าพิเศษพวกไล่ Power ครับ นี่ สวยๆ กันชนท้าย ของเดิมตามสภาพอ่าแต่ว่าก็ยังดูดีนะครับ ยังดูดีตามสภาพของเพื่อนยังดูดีอยู่ ด้านซ้ายสีสันเก็บรายละเอียดไปเรียบร้อยแล้วครับ คัดซี่สวยๆครับคัดซี่สวยๆคัดซี่ว่ามีสนิมว่ามีผุครับมาใส่กันยาวๆไปเลย ใส่กันยาวๆไปเลย มาฝั่งด้านหน้า ประตูประตูทุกอย่างงามๆอยู่ครับ ประตูประตู ใส่กันยาวๆประตูประตูปิดง่ายๆสนิทสนิททุก บานแน่นอนครับ เขาเก็บ รายละเอียดให้แล้วมีแต่เอาไปใส่รถ เติมน้ำมันครับอย่างเดียวภาษีพฤศจิกายนหกแปดนะภาษียาวๆครับ พฤศจิกายนหกแปดกันไปเลย รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาดูภายใน ภายในตัวนี้เป็นตัวพิเศษ บอสนี่หุ้มหนังให้แล้วครับบอสหุ้มหนังให้แล้ว รับรองว่าเอาไปใส่นี่สบายสบายครับดูแลรักษาง่ายผ่าหลังคาบ่ขาดบ่ย่น สวยๆอ่าครับ สวยๆกันเลยคอนโซลลายไม้ คอนโซลลายไม้โอ้นี่ครับ rare item เกะ ระบบล็อกแบบนี่บ่ต้องย่านหลุดครับ บ่ต้องย่านหลุด ดี ไอ วาย มาให้แล้ว แผงประตูสวยๆ ปรับไฟฟ้าครับกระจกป้องกระจกอ่าขึ้นลงปรับไฟฟ้าทั้งสองด้านนะครับ อ่ามีลายไม้ตกแต่งสวยงามครับผม ลายไม้ตกแต่งสวยงาม มาดู แม็กไลเนอร์ มาเบื้องข้างหลังกันครับ ฝาท้าย เปิดง่ายๆฝาท้ายเปิดง่ายๆ บ่มีผุ liner สวยๆ มี liner พร้อมแล้ว เอาไปเกี่ยวของเกี่ยวหญ้าไปขนของบ่ต้องห่วงว่าสิบุบสิบุ่มเพราะว่ามี liner แถมไปแล้วครับ บ่ต้องไปซื้อใส่อีกเพราะมีให้แล้ว ปิดง่ายๆอ่าแกร็บ ปิดแกร็บเลย มาดูมาดูอ่าฝั่งคนขับ นี่ครับฝั่งคนขับ พวงมาลัยแน่นๆอ่าพวงมาลัยแน่นๆตัวนี้เป็นจอขาวเนาะครับจอขาว เบาะฝั่งคนขับ หุ้มหนังให้แล้ว อ่าเดี๋ยวเบิ้งแคปครับ แคปนี่แคปกะ สภาพพอใส่นะครับอ่า อ่ามีตำหนินิดนึงแต่ว่ากับบ่ถึงกับขาดกับแตกนะครับเนาะ คือว่าใส่ได้อยู่แผงประตู แผงประตูพอใช้สวยๆยังบ่แตกบ่ขาดบ่ย่นอ่า พอใส่ครับราคาครับไปไหนราคาหลักหมื่น แต่ว่ารับรองว่าเอาไปใส่เดี๋ยวโลด รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็เก็บให้แล้วอ่าสิเหลือน้อยแต่ว่ากับว่ามีผลกับใส่งานครับเพราะเบิ่งเครื่องยนต์ อืม เครื่องยนต์ตัวเครื่องยนต์อ่า ที ดี ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นอ่าตัวยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่ง เพราะว่าความอึดความทนแล้วก็ความแห้งของเพิ่นนะครับ คนอ่าสามารถแบกน้ำหนักได้หลายๆแล้วก็อัตราเร่งรับรองว่าโอเคครับ คานเครื่องเดิมครับ คานเครื่องเดิม อ่าตัวปั๊มคานเลขคานยังอยู่ครับ เลขคานยังอยู่ เลขคานยังอยู่ เครื่องแห้งๆครับ เครื่องแห้งๆรับรองว่าเอาไปใส่กะ เงาๆกันครับ เอาไป ขนเงินขนทองกัน อ่าน็อตฝากระโปรงก็ยังสวย บ่ถึงกับเยินครับ แก้มเกิมกะโอเคครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับสำหรับรถราคาหลักหมื่นกันเนาะ ตัวนี้พวงมาลัย power อย่างดี อ่า เครื่องเย็นครับเครื่องเย็นก็อาจจะลากเงาจักหน่อย แต่ว่ากันนิ่งๆติดนิ่งๆเงียบๆตัวนี้เลขไมล์อยู่สองแสนสามหมื่นนะครับเมื่อกี้ว่าได้บอกขอบอกที่หลังสองแสนสามหมื่นนี่ครับเครื่องเพิ่นที่นิ่งๆลักษณะเดินจิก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 จังซี่แต่ว่าบ่โยกบ่ค้อน สภาพสวยๆพร้อมใส่เนาะครับเนาะ กับรถราคาหลักหมื่น ผมว่าไปสร้างงานสร้างอาชีพสบายบ่มีควันครับ มาเบิ่งไกลๆเลยบ่มีควันบ่มีไอครับบ่มีควันบ่มีไอ น้ำมันไม่กระดอนกระเด็น บ่กระเด็นกระดอนอ่า สบายสบายครับเอาไปใส่ แก้ผักแก้หญ้า สำหรับคนเฮ็ดเกษตร หรือว่าไปค้าไปขายครับตลาดตะลี่ขายของนี่สะดวกสบายครับ พร้อมใส่กันเลยพวงมาลัยเบาๆ ครับง่ายๆอ่าภาษีหกแปดเล่มทะเบียน พร้อมโอนครับมาสำหรับ รถคันนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวมาฟังราคากันครับคันนี้ Nissan Frontier ปี สองพัน อ่าตัวพวงมาลัย power นะครับตัวพิเศษพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า เครื่องดีเซล สองพันเจ็ดร้อย ซีซี ตัวนี้ผมเปิดราคาแค่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาท ได้รถสภาพดีๆแบบนี้ไปบ่ต้องไปเสียเงินซ่อมอีกบ่ต้องไปเสียเงินเทสีบ่ต้องไปเสียเงินปรับสภาพแอร์เย็นๆเพลงเพราะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับผมอ่าติดต่อเข้ามาครับเบอร์โทรผม ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หก สอง แอดไลน์จากเบอร์โทรได้ครับผม ฝากเพจร้านน้ำครับ แปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์เนาะครับเนาะฝากกดติดตามช่องของเฮาโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามไปแล้วเนาะเดี๋ยวมีรถคันใหม่ๆเข้ามาผมสิมารีวิวอีกรถเข้ามาเรื่อยๆครับฝากกดติดตามไว้สิบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับอ่าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งสวัสดีครับ